หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี
มึงเข้านี่พอดีเลย นี่
อันนี้เลยนะ
ละถวยไปเลยนะ เฮ้ย หัวหน้า อะไรวะ หันไปมองปุ๊บตัด แล้วก็เลื่อนมาปั๊บ นี่ก็มอง
เป็นอุบัติเหตุเลยป่ะ
ใครเป่าแล้ววะ
ฮะหนูยังไม่เป่าเลย
ใครจ้องใคร นี่ปุ๊ เฮ้ย นี่ต่อปุ๊อะไรเงี้ย
ทางนี้บ้าง
ลูกดอก เล็ง ใส่แล้วเล็งก่อนนะมองก่อนใส่แล้วมองก่อน
ออกอีกทำไมออกอีก
ยิง ยิง ออกมาตาโตเวลายิงตาโตหน่อยเป่าไม่ต้อง
ยืนหน้ามายืนหน้ามายืนหน้ามายืนหน้าออกมายืนหน้าออกมานะ
ยิง
ตัด นี่ตอนนี้หนูลนไปหมดไม่รู้เลยว่าอะไร
ตาไม่ตี ตาโตโต ออกมาตาโตจ้องมอง
จริงจัง
เลยนะตาโต
ประกอบเสร็จปุ๊บใส่ลูกดอกเฮ้ย ปุ๊บ แล้วก็หยิบ
จะเป่าคนเอาเรื่องหน่อย เอาเรื่องหน้าใหญ่
อย่า
ไปไหน
ปั๊บ ปั๊บลงไป
ไอ้มันนี่ก็เรียบร้อย
พูดอะพูดเลย
เราขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยเรา
เขาพูดเสร็จหนูก็เป่าเลย
ยึบ ล้ม
พวกมันคงสลบสลายไม่ได้สติไปหมดแล้ว พวกมันตามมาได้เอ้ยขอโทษค่ะมันไม่ได้หรอก
มาออก
ลิปติดอีกแล้ว
ไม่ได้สติไปหมดแล้วไม่มีทางตามมาได้หรอก
ลิปติดอีกแล้วอ่ะ
ถ่ายแล้ว เราขอบใจท่านมากนะที่ช่วยเรา
คนอย่างข้าไม่มีวันช่วยใครโดยไม่ได้อะไรตอบแทนหรอก
ตัด
ที
เอาไหม
ที
อุ้ย ร้อง คนอย่างข้า ไม่มีวันช่วยใคร โดยไม่ได้อะไรตอบแทนหรอกนะสโหนน้อยนางหมอเทวดา
ตัด โอเคต่อไป แบงค์ ผ่านป่ะ
หน้าติดแป้งวะ
ต่อไป
สามเอ็ดแหละพระเอกผ่านยังไง
หน้าขาววอกหมดเลย
ปื้มไปทำอะไรเนี่ย
โดนแป้ง
ไป31ให้จ้า
31พี่เลี้ยว
เขาใช้ยังไงรู้วิธีใช้ไหม
เอาไว้
ใช่เหรอเอาไว้ส่องไหมอ่ะส่อง
เอาไว้เป่า
เป็นดำมิด
เห็ดปลาใหม่หนึ่งสอง
ดูไม่ออก
สาม ตบกับย้อนแสง
ได้มันไม่ได้ผ่านแบบนั้นเลยคล้ายๆว่า คั่วน้ำเสร็จแล้วเอาข้าวใส่แล้วสตอก็โยน
เล่นนะเราเนี่ยกี่ทำเนี่ยทำไงเมื่อกี้ ทำไง
เอาใส่แล้วมันแบบ hit me in the
นี่มีด้วยเหรอเนี่ยเมื่อกี้ออกไปป่ะ ไม่ได้ออกไป ตอนออกไม่ได้ออกไป เรามาเก็บไว้นี่เอาเก็บไว้นี่ไงแล้วไปหากินข้างนอก ทางอะไรจ๊ะ
3ค่ะ
ฮะ อะไร ไม่เคยดูใครเลยก็ถามเลย
ลูกพี่พูดธรรมดา
I can't remember everything. No,
เขากลัวนางเอกสวยเขาทำร้ายนางเอก
นี้ก่อน
And that.
Before after.
เอาหาดมไม้มาเนี่ยได้
I can't remember anything.
ค่อยวางเมื่อกี้
ค่อยวางกัน
ค่อยวางนี้
แม่ ค่อยๆวาง
เอามือช้อนไปด้วยค่อยๆวางไป
หัวถึงคานก่อน
พอหัวถึงแล้ว
แค่ก่อนแล้วค่อยปล่อยเขา ประคองหัวเขาด้วยเออ ประคองหัวเขาด้วยนะ
เอาไปไม้ออกจากข้างบน เอามือช้อนไปก่อนนะ ช้อนหัวไปพอหัวถึงแค่แล้วค่อยมือออก
แล้วค่อยมือประคองหัว
แล้ว
ก็เช็ด
โอ๊ย โอ๊ยนางนี่ทำให้ข้าต้องเหนื่อย โอ๊ย โอ๊ย หิว
ตัด
โอ๊ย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  so much โอ๊ย
โอ้โหดิ
ไม่เยอะ
หมันไส้อะ
ที่พี่บอก บาร์เสร็จปุ๊บก็เหนื่อย แล้วก็ โอ้ย นั่งนี่
กำลังตามหาท่านหมอ พอดีเห็นเจ้านอน
กำลังตามหาท่านหมอ
กำลัง
ไม่ใช่กำลัง
กำลังตามหาท่านหมอ พอดี กำลังตามหาท่านหมอ
ไม่
หมอก็หมอดิท่านหมอ
กำลังตามหาท่านหมอ พอดีเห็นเจ้า กำลังตามหาท่านหมอ
หมอ
เป็นคนจังหวัดไหน
ไปทิ้งหางเสียงเลย
ยะลา
ไม่ยะลานี่
ยะลาไม่เหน่อนะที่จริงอะแต่หนูเหน่อยังไงไม่รู้อะ
มึงไม่พูดใต้เหรอล่ะ
ไม่หนูพูด
อะไร
หนูพูดกลางกลางที่แบบ
ไม่อยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่เป็นคนยะลาตั้งแต่เกิดอยู่ตั้งแต่เกิดแล้วก็เพิ่งมานี่แต่ว่าไม่พูดใต้แต่ว่าฟังใต้ออก
ทำไมไม่พูดใต้
เพราะหนูพูดไม่เป็น และเห็นท่านหมอ
ท่านหมออยู่ไหน
และเห็นท่านหมอชูชีวิต
ท่านหมอ
เจ้า
ท่านหมอ
และเห็นท่านหมอ ชูชีวิตเจ้าไว้ เข้าใจยังไม่ใช่
ไม่ใช่เราพูดทำไม
เข้าใจไหม นางคนไม่สำนึกบุญคุณ
นางคนไม่สำนึกบุญคุณ
นางคนไม่สำนึก
ไม่จะไปชี้จิ้มเขาต่อยเอานะ
นี่นางพยาน
เขาชื่อมาลากำลังตามหาท่านหมอ พอดีเห็นเจ้านอนตายเพราะโดนงูกัด
ท่านหมอเราพูดหมอสั้นๆนี่ท่านหมอ
หมอ
หมอ
เมื่อกี้มันท่านหมอ
กำลังตามหาท่านหมอ
หมอ
ท่านหมอ
ก็หมอนี่หมอ
ก็หมอ
ด็อกเตอร์
อย่าเอาเสียงขึ้นจมูกดิ
นี่นางหมอเอ้ย
หมอติดปากแล้ว
อะไรของเขา
เอาเขาไม่ไปแย่งเขาพูดหรอก
ข้อเท้าข้อเท้า
จะต้องรอด
ก้าวแล้ว
ลองเหยียบ ไม่ลองก้าวลองยืนก่อนยืนได้ไหม
ได้สิ แข็งแรงอยู่
ได้อยู่ได้ไหมได้โอเค
โดดลงก็ได้ก้าวลงดี
ไม่ใช่
เก็บอีกหนึ่งละวันนี้
เมื่อกี้เป็นอะไรเป็นครับเมื่อกี้
จับกบค่ะ
แกล้งล้มใช่ไหม
แกล้งล้มนิดนึง
เป็นอะไรไหมเป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
โอเค
ทำไมจับเท้าอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นนะ ลงอีท่าไหนเขาให้เดินออกไปให้ล้ม แทง บอลไม่ต้องรีบนะ ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วทีนี้
พ่อพี่หรือว่าเท้าพี่ เอาพี่ อ๋อพ่อเข่าพี่
อ๋อที่แรกนึกว่าเอาขึ้น ขาครับ
ไหนขาไหนเนี่ยเข่า
เดี๋ยวจะเรียก ambulance ได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรียก1669แล้ว
จะมีของผมไปวัด ที่ผมโมให้ไปวัดแต่ทีนี้169
ถ้าอันนี้169มึงวัดอย่างเดียว
ต่อเนื่องนะ
ไม่ตอบมาตรฐานเท่าไหร่
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม